ทุกคนเข้าสู่รายการเที่ยวไหน
อาสา
ที่ไหนที่ไหน
อยู่กลางป่า
ใช่
ทิ้งฮะ
แต่ว่าไม่เป็นไรเรามีคนนำทางครับนี่ครับ
ไหนครับไหน
ครับผม
ไหนครับสวัสดีครับ
คนนี้
สวัสดีครับ
ชื่อคนนี้ชื่อป้าครีมเป็นชาวบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับช่วงที่สองของอาสาพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์การเดินมาครึ่งกิโลของกลุ่มของเรานะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ จอยค่ะวิศวะ
เอาครับผมขอถามน้องจอยนะครับ น้องจอยเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ
เหนื่อยไหมครับกับการเดินขึ้นมา
อ๋อ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
มาเลยครับ
หนุ่มครับ อดีตผอค่ายครับผม
ตั้มครับวิศวะไฟฟ้า
หมดหมดแล้วหมดแล้วยากยากยาก
ตั้มวิศวะไฟฟ้าปีสามครับหล่อค่ายครับ หาทุนครับ รองผอแป๊บหนึ่งครับ
ครับก็ขอจบช่วงนี้นะครับผม
ได้ครับ นี่ครับคนนี้ครับ
ไมบอยเอลซีสวย
เด็ดจริงเด็ดจริงเด็ดจริงรอรออะไรอยู่ครับรอรออะไรอยู่
ก็รอพักเหนื่อยแล้วก็เดินต่อครับ
นะครับ
ครับ
รอรถได้ไหม
รถจะมาเหรอครับ
รถอะไรเนี่ย
รถเมล์รถเมล์
อ๋อเรารอรถเมล์อยู่ครับ
สายอะไร
สายอะไรครับสายอะไร
เขาบอกว่าสายสองหนึ่งเก้าครับจะผ่านทางนี้ครับ
เปล่าสายเนี่ยไม่มา
แล้วสายไหนมา
ไม่มี สายไปแล้ว
ครับผมก็มาต่อกันอีกแล้วครับสำหรับรายการอาสาพาเที่ยวนะครับตอนนี้เราก็ได้เดินมาเป็นระยะทางไกลพอสมควรนะครับ และตอนนี้เรารถก็มารับเราแล้ว
เราจะทยอยขึ้นมาครับ โดยให้ผู้ชายเขาอยู่ข้างในครับเฮ้ยผู้ชายขึ้นก่อนเว้ย
ผู้ชายขึ้นก่อนครับผู้หญิงอยู่ข้างล่างครับ
ผู้ชายอยู่ข้างในผู้หญิงอยู่ข้างนอก
ออกมาเร็ว
ความรักความรักไม่ย้อนมวนมา
ไม่ย้อนมวนมา
วันเวลามาเปลี่ยนแปลงไป จากกันสุดแสนอะไร ตอนนี้ไปฉันไม่มีเธอบรรยากาศบนรถเรียกว่า hardcore มากครับ
นึกว่าเล่นรถไปหอ
ไวกิน
อันนี้ สวัสดีครับพบกับรายการอาสาพาเที่ยวช่วงที่สี่นะครับผมต้อมหล่อค่าย
ผมเกมจังไรค่ายครับ
หนูปลาสวยหลุดโลกค่ายค่ะ
มาอัดคลิปนำเสนอทุกคนครับว่า ตอนนี้ครับเราได้เข้ามาถึงเซเว่น
เซเว่นครับเซเว่น
เราไม่เข้ามา สิบห้า วันเต็มๆครับ เรามาดูครับ
เต็มที่เราอยู่ในป่าครับนี่เป็นเซเว่นแรกของพวกเรานะครับผม
เรามาดูครับว่าเพื่อนๆเราจะเป็นยังไงไปดูเลยครับ
ดีใจขนาดไหนที่ได้เข้าเซเว่นครับผม อ่ะ ผมหมดตังค์กันใหญ่ครับ
ถึงเซเว่นแล้วนะฮะ
เป็นไงบ้างครับได้เห็นเซเว่นมาครั้งแรกในรอบสิบห้าวันครับ
น้ำหนักเท่าเดิมเย้
ไปเดี๋ยวค่อยดูนะครับ
เย็นมาก
โอ้โหพบกับความนี้สุดยอดเลยครับนี่ครับแอร์
ไม่ได้เจอแอร์
ตอนนี้เซเว่นแตกฮะเซเว่นแตก
มานะครับ
โอ้โห
หลังจากไม่ได้เจอเซเว่นสิบห้าวันนะครับผม โอ้โหเซเว่นแตกแล้วนะ
เซเว่นแล้ว หลังจากที่ไปต้องไปกบดานอยู่ในป่ามาเนิ่นนาน
นางพานครับนางพานรู้สึกไงครับได้เข้าเซเว่นเป็นครั้งแรก
มันเป็นแปลกมันเป็นแปลก
ในชีวิตก็ไม่เคยเข้ามาก่อนเลย
นี่ครับต้องการความเย็นมากเข้าไปสิงในในตู้เลยครับผม
โอ้ยเย็น
ทุกคนก็ได้เห็นบรรยากาศเซเว่นแตกไปแล้วนะครับ เราอยู่ป่ากันมาทั้งหมด สิบห้า วันนะครับผม วันนี้ครับเราได้เห็นเซเว่นเป็นครั้งแรกทุกคนก็อิ่มเอิบใจนะครับสำหรับวันนี้ครับก็จบตอนเซเว่นแตกไปก่อนนะครับผมสำหรับ
เราสองคนครับ
เออน่าสนใจเดี๋ยวพวกเราสองคนจะเอามาให้ดูกันใหม่ตั้มหล่อค่าย
เกมจังไรค่าย
ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ